สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนเรื่องของ parts of speech นั่นเองนะครับก็คือส่วนต่างๆของคำพูดนะครับก็คือคำชนิดต่างๆ ซึ่งนำมาร้อยเรียงเป็นวลีเป็นประโยคนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับสนทนาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประโยคต่างๆ นั่นเองนะครับซึ่งมีทั้งหมด 8 ชนิดด้วยกันนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับเราควรจะรู้นั่นเองนะครับ parts of speech นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งนั้นก็คือคำนามนะครับคืออะไรเดี๋ยวเราไปเรียนเพิ่มเติมกันนะครับ 2. คำ pronoun นะครับ pronoun ก็คือคำสรรพนามนั่นเอง 3. คำ adjective นะครับก็คือคำคุณศัพท์นะครับ 4 ก็คือ verb นั่นเองนะครับนั่นก็คือคำกริยา 5 ก็คือคำ adverb นั่นเองนะครับก็คือคำวิเศษ 6 นั้นก็คือคำ preposition นะครับนั่นก็คือคำบุพบทนะครับ7นะครับก็คือคำ conjunction นะครับก็คือคำสันธานนั่นเองนะครับ8ก็คือ interjection นะครับก็คือคำอุทานนั่นเอง วันนี้เรามาเรียนคำนามกันก่อนนะครับ What is noun? What is noun? คำนามคืออะไรนะครับ แล้วก็นำไปใช้อย่างไร มีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ในแต่ละประโยคนั่นเองนะครับคำนามนะครับ noun คืออะไรนะครับค่ะก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์ที่สิ่งของนะครับสถานที่วัตถุสสารต่างๆนะครับ ทั้งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ และที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ คืออะไร nouns นะครับ humans นะครับ คนนะครับ ชื่อคนนะครับ เช่นนะครับ Mr. Scott Fine นะครับ father นะครับ father ก็คือคำนามนะ children ก็คือคำนามเช่นกันนะครับ people people คนก็คือคำนามเช่นกันนะครับ engineer engineer วิศวกรนะครับก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ animals นะครับชื่อสัตว์นะครับ เช่นนะครับ dolphin dolphin ก็คือปลาโลมานั่นเองนะครับ giraffe giraffe ก็คือยีราฟนะครับ horse horse ม้านะครับม้าก็คือคำนามเช่นกันนะครับ tiger tiger เสือนะครับ แล้วก็ monkey monkey ก็คือลิง เหล่านี้ก็คือชื่อสัตว์นั่นเองนะครับ animals นะครับ ก็คือคำนามนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งของนะครับ things นะครับ คืออะไรบ้างนะครับ backpack นะครับ กระเป๋านะครับ screw screw ก็คือสลักเกลียวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ calculator calculator ก็คือเครื่องคิดเลขนั่นเองนะครับ ต่อไป food food ก็คืออาหารนั่นเอง ต่อไป juice ก็คือน้ำผลไม้นั่นเอง เหล่านี้ก็คือสิ่งของนะครับ things ก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปก็คือสถานที่นั่นเองนะครับ places นะครับ เช่นนะครับ hospital hospital นะครับ ก็คือโรงพยาบาลนะครับ university university ก็คือมหาวิทยาลัย company company ก็คือบริษัทนะครับ Bangkok Bangkok กรุงเทพมหานคร Japan Japan Factory Factory โรงงานนะครับ ก็คือคำเหล่านี้นะครับ ก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ บอกสถานที่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคำนามนะครับ เป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะครับ เช่นนะครับ English English ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ Thai Thai ก็คือคนไทย ภาษาไทยนั่นเองนะครับ Japanese Japanese ก็คือคนญี่ปุ่น หรือว่าภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ต่อไป morning morning ตอนเช้านะครับ afternoon afternoon ตอนบ่าย evening evening ตอนเย็นนะครับ ต่อไปนะครับ summer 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 ฤดูร้อนนะครับ autumn autumn ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ spring spring ฤดูใบไม้ผลินะครับ winter winter ก็คือฤดูหนาวนั่นเองนะครับ เหล่านี้ก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ Friday วันศุกร์ Saturday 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 วันเสาร์นะครับ Sunday วันอาทิตย์นะครับ เหล่านี้ก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป October October นะครับ ก็คือเดือนตุลาคมนะครับ November ก็คือเดือนพฤศจิกายน December ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ เหล่านี้ก็คือคำนามนะครับ เป็นวันเป็นเดือนนะครับฤดูนะครับก็คือคำนามเช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับเรามาดู abstract nouns กันบ้างนะครับ ก็คืออาการนามนะครับ นามที่ใช้บอกสถานะ สภาวะ คุณลักษณะต่างๆนะครับ เช่น time นะครับ เวลา love love ความรักนะครับ beauty ความสวย difficulty difficulty ความยาก happiness happiness ความสุขนะครับ เหล่านี้ก็คืออาการนามนะครับ abstract nouns นั่นเองนะครับ เป็นคำนามเช่นเดียวกันนะครับ มันจะบอกเป็นสถานะสภาวะคุณลักษณะต่างๆ นั่นเองนะครับ เรามาดูคำนามนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทำหน้าที่เป็นอะไรบ้างในภาษาอังกฤษนะครับ คำนามส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ ก็คือ subject นั่นเองนะครับ หรือเป็นกรรมนะครับ ก็คือ object นั่นเองนะครับ ของประโยคนะครับ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ เช่นตัวอย่างประโยคนะครับ กาละแม teaches students กาละแม teaches students นะครับ คำนามคือตัวไหนนะครับ เมื่อกี้เราได้เรียนมาแล้วนะครับ เฉลยนะครับคำนามนะครับก็คือชื่อคนนั่นเองนะครับ ก็คือกะละแมนะครับทำหน้าที่เป็นประธานนั่นเองนะครับ2นะครับ students นะครับ students นักเรียนนะครับก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับทำหน้าที่เป็นกรรมนั่นเองนะครับคำนามทำหน้าที่แบบนี้นะครับ เป็นประธานของประโยคแล้วก็เป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะครับ ที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะครับ เป็นชื่อคนสัตว์ที่สิ่งของนะครับ เป็นคำนามนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ The teacher speaks to the students. The teacher speaks to the students นะครับคำนามคืออะไรบ้างและทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เฉลยนะครับ the teacher นะครับก็คือคำนามนั่นเองนะครับทำหน้าที่เป็น subject นะครับก็คือประธานนั่นเองนะครับ และมีอะไรอีกนะครับ ก็คือ students นะครับ students ก็คือนักเรียนนะครับ เป็นคำนามเช่นเดียวกันนะครับทำหน้าที่เป็น object ก็คือทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะครับคำนามใช้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ What happened? What happened? เกิดอะไรขึ้นนะครับเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ The girl fell down the stairs. The girl fell down the stairs นะครับคำนามคือตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เรามาเฉลยกันนะครับคำนามนะครับมี 2 ตัวนะครับ the girl นะครับก็คือผู้หญิงนะครับ แล้วก็ the stairs นะครับนั่นก็คือบันไดนะครับ ในประโยคนี้ก็จะมีคำนาม 2 ตัวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือผู้หญิงเด็กผู้หญิงแล้วก็บันไดนั่นเองนะครับ แบบฝึกหัดต่อไปนะครับ What do we use to make cakes นะครับ เราใช้อะไรในการทำเค้กนะครับ Cakes are made from flour, eggs, butter, milk and sugar นะครับ ในประโยคนี้มีคำนามอะไรบ้างนะครับ โอเคเฉลยนะครับ ก็จะมีเค้กนะครับ แล้วก็มีแป้ง แล้วก็มีไข่ มีเนยนะครับ มีนม แล้วก็มีน้ำตาลนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ Maria is at a clinic. Her son is sick นะครับ Maria is at a clinic. Her son is sick นะครับ ในประโยคนี้มีคำนามอะไรบ้างนะครับ เฉลยนะครับ Maria นะครับ ชื่อคนนะครับ เป็นคำนามนะครับ คลินิกเป็นชื่อสถานที่นะครับ เป็นคำนามเช่นเดียวกันนะครับ son ก็คือเป็นคนนะครับ เป็นคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ New Zealand is my favorite country. New Zealand is my favorite country นะครับ ตัวอย่างประโยคนี้นะครับมีคำนามอะไรบ้างนะครับ โอเคเฉลยนะครับก็คือ New Zealand นะครับก็คือชื่อประเทศนะครับก็คือชื่อนะครับสถานที่นั่นเองนะครับ country นะครับ country นะครับเป็นเมืองเป็นสถานที่เนาะเป็นเมืองเป็นสถานที่นะครับก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ Peter is a policeman. Peter is a policeman. Peter is a policeman นะครับคำนามคืออะไรบ้างนะครับ เฉลยนะครับก็คือ Peter นะครับก็คือคำนาม policeman ก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ Peter นะครับก็คือชื่อคนครับ a policeman ก็คือตำรวจก็คือเป็นคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ There are four bedrooms in this house. There are four bedrooms in this house นะครับคำนามในประโยคนี้มีอะไรบ้าง เรามาเฉลยกันนะครับคำนามก็คือนะครับ bedrooms นะครับก็คือห้องนอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ house ก็คือบ้านบ่งบอกถึงสถานที่นะครับ ก็คือคำนามเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ จบไปสำหรับคำนามนั่นเองนะครับ EP ต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนคำ pronoun นั่นเองนะครับ คืออะไรและมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้เช่นเคยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ